ชมบรรยากาศ ริมโขงท่าอุเทนครับ
เงียบดี
เงียบครับ <laughs> โอ้น้ำโขงลายครับครับ
อันนั้นเป็นซ่องน้ำอิหยังเด้อ
เป็นปากแม่น้ำนั่นแหละเขาจะขี่เรือมาจากหันละมืออื่นนะ
ปากน้ำเจ้
อ่า
อันนั้นก็เป็นน้ำโขงบ่
บ่เป็นน้ำที่ลงไหลลงมาน้ำโขงอ่า
อันนั้นมันสิบ่แม่นน้ำเซบ่ ฮะ
แม่น
มันต้องเป็นน้ำเซ
แม่น โต๊ะว่างนั่งวะหรือว่าสิย่างเลาะไปสุดๆก่อน
อืม เฮ้ยคือคือคือเสีย แต่มองนี้มันก็ยังคืออยู่ในเจ้ามันคือคือหยังงามจ้ะ
งามมันวิววิวเขาตาแขกมื้อแลง คอหมูย่างลงมาเว้ยพูดจามันสิมีคอหมูย่าง
อันนี้มันยัง มันมีหยังกินอยู่นี่
นี่เด้อ
เดี๋ยวจะมาจังย่างค่ะ
หิวอะไร ยังหรือว่าจะสิย่างรอเบิ่งก่อนพอยาวไว้พุ่นจั่งกลับมากินก็ได้
ท่านที่ขนาดจะเฮ็ด
อืมนั่งกิน
ยามแลงนี่
อืม
ยามแลงน่าจะเฮ็ดอิหยัง
มันก็เพิ่นน้อยๆเนาะ กำลังซื้อมันก็บ่หลาย ไปไสย่างไปเรื่อยๆเด้อ
อันนี้มาล่าต้องมาพ้อมาล่า ไม่แพง
ชิ้นทอดลูกชิ้นทอด นี่เขาก็สิขี่เรือออกจากปากแม่น้ำมาเทียบอยู่นี่
อันนี้มันจะเป็นแม่น้ำปากแม่น้ำชี
แบบ แม่น
อ้าฝูงนกอิหยังอันนี้เจ้า
สี่
พูนขาวๆอยู่ดอกกองกลางไหม
โอ้ยบินตัวนั้นนะ
ฮะ
บิน
เอาทีนี้แม่ผุ่นฝูงนกอยู่กองกลางบินขาวๆ
กองบินด้วย <laughs>
กองบินยังไงจะเห็นมองหันบินปัก
อืม
อันนั้น
ลงสะพานมานี่กันเลยเออ.